สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ กรมควบคุมมลพิษกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สานพลังภาคีเครือข่าย ถอดบทเรียนฝุ่นพิษทั่วประเทศ แก้ปัญหาฝุ่น PM สองจุดห้า ค่ะ กรมควบคุมมลพิษกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส ศูนย์วิชาการเพื่อขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศ กรุงเทพมหานครและภาคีเครือข่าย จัดประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อสรุปผลการดำเนินงานและถอดบทเรียนการแก้ไขปัญหามลพิษด้านฝุ่นละออง PM สองจุดห้า ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดร.ชาติวุฒิวังวนผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนการควบคุมปัจจัยเสี่ยงทางสุขภาพสสสได้กล่าวว่าสหประชาชาติประกาศให้มลพิษทางอากาศเป็นหนึ่งในห้าปัจจัยเสี่ยงสุขภาพทางสสสจึงขับเคลื่อนการทำงานป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่น PM สองจุดห้า อย่างเร่งด่วน โดยร่วมกับภาคีเครือข่ายทั้งระดับท้องถิ่นระดับประเทศและนานาชาติเน้นรณรงค์ป้องกันปัญหาจากต้นเหตุป้องกันปัญหาสุขภาพที่เกิดจากฝุ่น PM สองจุดห้า ถอดบทเรียนเพื่อแก้ไขปัญหามลพิษด้านฝุ่นละออง PM สองจุดห้า กำหนดดำเนินการ สี่ ครั้งใน สี่ ภูมิภาคที่มีแหล่งกำเนิดฝุ่นละอองที่แตกต่างกันเพื่อรับฟังความคิดเห็นข้อเสนอแนะจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไข PM สองจุดห้า ทั้งจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออปท.ภาคประชาสังคมผู้ทรงคุณวุฒิผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยภาคเอกชนรวมถึงประชาชนกลุ่มเปราะบางเพื่อให้ได้ข้อมูลอย่างรอบด้านนำมาสังเคราะห์และส่งไปยังกรมควบคุมมลพิษซึ่งเป็นการปรับแผนให้สอดคล้องกับค่ามาตรฐานฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอนใหม่ที่กำหนดไว้เฉลี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต้องไม่เกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรซึ่งเป็นการปรับปรุงค่ามาตรฐานฝุ่น PM สองจุดห้า ในรอบ สิบห้า ปี ทั้งนี้คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบแผนปฏิบัติการขับเคลื่อนวาระแห่งชาติการแก้ไขปัญหามลพิษด้านฝุ่นละออง พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้ ร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อใช้เป็นแนวปฏิบัติในการแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองภาพรวมของประเทศ และในพื้นที่วิกฤต ประกอบกับสถานการณ์สภาพอุตุนิยมวิทยาในปัจจุบันที่เริ่มเข้าสู่ปรากฏการณ์เอลนีโญ ส่งผลเกิดความแห้งแล้ง อาจทำให้สถานการณ์ไฟป่า หมอกควันและฝุ่นละอองมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น ดังนั้นจึงมีความจำเป็นต้องสรุปผลการดำเนินงานปัญหาอุปสรรคถอดบทเรียน และทบทวนมาตรการ แนวทางการดำเนินงานตามแผนต่างๆ ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน และเตรียมความพร้อมกับค่ามาตรฐานคุณภาพอากาศและดัชนีคุณภาพอากาศใหม่ต่อไป